สวัสดีครับมาดูวิธีการใช้งานรีโมท เปิดฝาท้ายนะครับเป็นรีโมทที่มี2ฟังก์ชันจากเดิมของติดรถนะครับมีล็อกกับปลดล็อกนะครับเดี๋ยวจะกดปุ่มปลดล็อก2ครั้งนะครับ ก็จะทำให้ฝากระโปรงท้ายเปิด1 2นะครับเปิดแล้ว ส่วนวิธีการติดตั้งก็จะมีมอเตอร์1ตัวครับไว้สำหรับดึงกลอนตัวนี้ครับแล้วก็เนี่ยผมจะติดไว้ตรงนี้ครับมอเตอร์นี่ แล้วก็จะโยงมาเจาะรูน้อยๆเอาลวดมา ผูกกับไอตัวที่ กระชากกลอนตรงนี้นะครับ ต้องเอาลวดเส้นเล็กๆนะครับถ้าเป็นของเดิมที่ติดมากับ แถมมากับมอเตอร์นะมันจะเป็นเส้นใหญ่อย่างนี้แล้วมันจะใส่ตรงนี้ลำบากแล้วมัน จะขืนครับเวลาเราติดตั้งมอเตอร์ไปแล้วมันก็จะทำให้มันงัดกับตัวนี้ แต่ลวดเล็กๆเนี่ยมันให้ตัวได้ดีกว่านะครับก็เลยใช้ลวดเล็กๆส่วนวงจรนะครับนี่ ก็จะเป็นวงจร3เส้นด้วยกันนะครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ก็จะมี3เส้น นี่ครับ ก็มีเส้นกราวแล้วก็เส้นตัวที่มา สัญญาณไฟจะจ่ายให้กับมอเตอร์เส้นหนึ่งครับเพื่อที่จะทำให้มันดึง แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นคำสั่งจาก ในรถนะครับผมต่อมาจากเสา B ของ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่ามันจะโยงมาง่ายกว่าเพราะว่ามอเตอร์มันหันไปทาง แกะในนี้เลยนะครับก็จะเสา B จะมีปลั๊ก1ชุดนะครับ ก็จะเป็นเส้น ด้านบนสุด ฝั่งขวามือนะครับ ผมก็จะตัดหางปลา1ตัว แล้วก็จะ หางปลามันจะมี2ข้างเนาะผมตัดออกข้างหนึ่งก็จะเป็นเหลือเขี้ยวเดียว ก็ ย้ำกับสายไฟแล้วก็ ทิ่มเข้าไปเลยแล้วก็เอา cable tie รัดไว้อยู่แน่นอนครับนี่ไม่มีหลุด ก็จะมีฟิวส์1ตัวฟิวส์ ป้องกัน ระบบนี้ไม่มี ไฟเลี้ยงนะครับ มันอาศัยไฟจาก สัญญาณ ปลดกลอนประตูเลยนะครับนี่ ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กด unlock 2ครั้ง ขึ้นแล้ว แต่ถ้ากดครั้งเดียวเนี่ย แล้วก็เว้นระยะไปประมาณสักเกิน3หรือ4วินาที เกินนั้นอ่ะมันก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะมัน จะต้องเป็นระบบที่ว่า กด2ครั้ง ภายใน3วินะครับ1 2นะครับ ถ้าสมมุติผมกดให้ดูนะเดี๋ยวจะดู ว่าถ้ากด เวลาที่มันห่างเกินไป1ครั้งนะครับ นะเว้นไว้ กดอีกหนึ่งครั้งไม่มีผลนะครับ มันก็คือการปลดล็อกประตูทั่วไป แต่ว่าถ้า2ครั้งในระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ มันก็จะ ปลดกลอนของฝากระโปรงท้ายได้นะครับนี่ หนึ่ง สองนี่ครับนี่ขึ้นแล้ว โอเคครับ สมบูรณ์แบบเดี๋ยว ใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวทักอีกทีก็แล้วกันนะครับอันนี้ผมทำไว้ติดรถผมเอง แล้วก็จะทำขายด้วยครับ มีหลายชุดมากเลย ผมสั่งอะไรมาแล้วก็จะประกอบขายครับ ติดตั้งง่ายมากครับ เพราะว่ามันเป็นแค่3สายเอง เราหาสายไฟแค่ตรงที่จุดเสา B เส้นเดียว อันนี้ก็ออกจากกล่องก็เข้าไปที่มอเตอร์เส้นหนึ่ง แล้วก็ออกจากมอเตอร์ ในมอเตอร์ก็มี2เส้น ก็เส้นหนึ่งก็ลง ground ส่วนอันนี้ก็คือ ground ไปเลี้ยงกล่องนะครับ ก็พ่วงมาเลย โยงไปที่นู่น โยงไปที่กล่องเลย กล่องไอ้ ground มันจะพ่วง2จุดนะครับ คืออันเดียวลง ground หนึ่งแล้วก็มาที่กล่องอันหนึ่งแล้วก็ไปที่มอเตอร์อันหนึ่งเนี่ยตรง ก็คงจะเข้าใจนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม